สวีดัสสวัสดีครับผม โอ้รถใหม่ผู้กองโต่ยครับพี่น้อง มาดูรถใหม่ผู้กองโต่ยแล้วนี่มีผู้สาวมาวันนี้มื้อนี่ ผู้สาวเด้ ผู้สาวเด้
กูจังเลย
ฮะ
บอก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 
<laughs>
นะคะคือวันนี้สิบชิ้น
ยัง
ได้นะคะสิบชิ้นหนึ่งร้อยบาทเลือกได้เลยราคาเร็ว
ยางเก้าครับผม
ได้เลย
เอามาใหม่ผู้กองโต่ย
ที่ใส่
เบิร์นเงินครับพี่น้อง
วันนี้ค่ะ
ล็อกกี้ ร้อยเก้าห้าครับ ว่าแดดฮ้อนครับพี่น้อง แท็กซี่รีวิวในบุนี่ โอ้ข้างหลังยางพันตัวนี้บ่ ยางเรเดียน เอามาสดๆร้อนๆครับไปวิ่งทรายมาเนี่ยผู้กองตัวนี้ โคราชบ้านเอง
ไปห้องลูก
ฮะ
ไปห้องลูก
นี่ครับ ตัวนี้เมียหลายเด้เนี่ย
ตังยัง
สั่งแล้วฮะ
รอได้ไปเหยียบนะ
บอเมียมานะมันเนี่ย
อ่ะ
นะ
ก็บอกว่าทางเพิ่นไทยทั้งบอกเออ
<laughs>
บอกว่า
สองร้อยสิบเทอร์โบครับ ว้า โดโดโดฮัชชี มือเงินแห้งของเคยเนี่ยซื้อกับรถใหม่ให้เนี่ย
หนึ่งร้อยบาทเลือกได้เลยราคาเร็วและที่พิเศษได้เลย
ประมาณนี้ครับไม่รู้จะดูอะไร
และที่ใส่
รถใหม่
สิบชิ้นหนึ่งร้อยบาท
ไปแล้วครับผม